นี่คือแผนลับของพี่เนสเฟิร์สวันนะครับที่เล่นเอาจนฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นเลยนะครับผม
คือแข่งคือแบบอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เล่นเลยนะตัวต้นเกมได้ไหมตัวต้นเกมพี่เชมาหลอกตัว
ดู อ่ะอ่ะจัดไปจัด
แผนของพี่เนสนี้จะโหดขนาดไหนก็ดูนี่สิครับ ห้า นาทีสกอร์ สิบหกต่อหนึ่ง เรียกว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นกันเลยทีเดียว กับการ call เกมตึงๆฉบับเอาจริงของพี่เนสเฟิร์สวันกับลูกน้องทั้งสี่คนนะครับผมจะโหดจะฮาขนาดไหนแผนนี้จะต้องเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
เนี่ยเดี๋ยวมึงลองสั่งแต่เริ่มเวลหนึ่งเลยได้ป่ะต้นเกมอะให้ทำอะไรอะ
ช่วงบวกป่ะกูอยากกู
เข้า
เออเออกูอยากแบบ
อยากเล่นแบบบวกๆเลย
แผนคร่าวๆแผนคร่าวๆอ่ะให้มันเป็นรูปร่างแค่นั้นอ่ะ
เออแบบ feel แบบ เออแบบ feel แบบ feel แข่งอะ feel แข่งของเองอะเพื่อนแบบอยากสัมผัสอะเข้าใจปะ
คือแข่งคือแบบอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เล่นเลยนะ
เออสมมติว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนแบบ เออเราเป็นทีมแข่งอะมีมึงอะ
เออ
กูได้เล่นร่วมกันอะได้เล่นร่วมกันอะลองสมมติดู
ขอแบบตัวต้นเกมได้ไหมตัวต้นเกมพี่เชมาหลอกตัวกันพี่
อ่ะอ่ะจัดไปจัดไปจัดไปดับเลยเพื่อน
พี่เช
ฮะ
ตำนานมาหลอกอ่ะโอ้โหมาหลอกโคตรเมนตอนเนี้ยพี่
เฮ้ยเน็ตแบนก่อนเน็ตเน็ตเน็ตแบนก่อน
โอเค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 
เออเออ
เน็ตเน็ต
แบน
รับแล้ว
เน็ตแบนก่อนเน็ตเน็ต
แล้ว
เอ้ย
แบนเลย
แบนอะไร
แบนอะไรแบนอะไรดีแบน
แบนเลย
พวกกู
อะไรดีไป
แบนอะไรแบนอะไรเพื่อนเอาแผนมึงอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแผนกูตกรอบนะอย่าเลย
แล้วพวกกูต้องเล่นอะไรเพื่อนไหนพูดมา
เล่นอะไรก็เล่นเลยครับแค่คอเกมก็พอแล้ว
ไม่โอ้ยพูดไม่ทันมึงหรอก
โอ้ใคร
เอ้ยเอ้ยกูอยากอยากเอาแบบตัวบวกๆหน่อยได้ไหมขอตัวต้นเกมอ่ะ
อ่ะจัดไปบวกนะ
เออบวกบวก
บวกบวกต้น
บวกบวกเลยนะ
พี่เคมาหลอกพี่เคมาหลอกพี่เคมาหลอก
เกม
โอเคโอเคโอเค
ไอโอแวนไปเออมาหลอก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 มามาหลอกเอลสูก็ได้นะไอ
ตัวใหม่
อ่า
โอ
โอ้โหเพื่อนไม่บอกเลยสุดตัวเมนเลยช้าไปอย่างนี้ต้องเล่นยังไงเพื่อนอะไรเงี้ยอย่างนี้เราต้องแบบเดินเกมยังไง
เดินป่าเดินเข้าป่าแม่งเลยบวกแม่งบวกแม่งในป่าเลยเนี่ย
โอเคบวกในป่านะ
มึงเล่นเนี่ย ตัวมาพอนมันแพทที่เจ็ด
แล้วคลิปเลนคลิปเลนเอาคลิปเลนคือทิ้งไว้ให้มึงใช่ไหม
เฮ้ยอย่าพูดแทรกนี้แค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะสอนน้องๆแพทใหม่ให้น้องๆในสตรีมดูไง
เอาตัวอะไรพี่เคนก็หลุดด้วยอะไรพี่ตัวอะไรดิ
เฮ้ยทำไม
น้องกล้าเลยมากล้าเลยกับขัดโค้ชนะไอ้นี่อยากเล่นเลย
ไม่ได้ขัดมึงไม่ได้ขัดเบรกให้มึงก็ได้ให้ให้มึงพูดคนเดียว
ไอ้ เฮ้ย แล้วทำไมเลือกไม่ฟังโค้ชอ่ะใครอ่ะใครเลือกเกณฑ์มาเนี่ย
เออโอ้โหไอ้นี่คือปิดแผนโค้ชแล้วนะเนี่ยมึงอ่ะ
อันนี้คือไม่ได้นะ
อย่างนี้
ไป
nakroth เหรอ
เออ
โอ้โหมึงเอาจริงเลยเหรอวะไอ้เนท
โอ้ยเหี้ย
เชี่ย
nakroth ก็ระดับแบบลองน้องกิน
ไอ้เนทมึง
ลองลองน้องกินหน่อยแล้วกัน
โอ้ยมึงเอาจริงเลยเหรอ
ว้าของมึงไม่ระดับรองน้องกิจแล้วมึงมันสุดยอดแล้วกิจยอมรับ
เออ เอ้ยไปเวทนะครับเวทสองฝั่งเลยไปเลย
เบรกสองฝั่งนะ อลิส
เออไอ
อ่ะ
พี่เคไปกับผม
แล้วมึง
โอเค
มึงไปไหน
พี่เคไปกับไอโออ่ะ
โอเค
แล้วกูไปกับใครอะกูไปกับใคร
ฮะ ฟังดิโอ
มึงก็ไปกับพี่เคไงมันกรใหญ่เลย
แล้วผมไปกับใครพี่เนส
มึงดูตัวมัน
กูอะกูอะ
เดี๋ยวน้องกี่เคลียร์เคลียร์กลางแล้วไปฝั่งไอ้มิกอ่ะมึงอ่ะเข้าไปดู buff กับกูก่อนฝ่ายโอมันได้ชัวร์ๆเว้ยมึงเชื่อกูดิไอโอมเข้าไปแล้วหน้า buff เข้าพุ่มอ่ะมึงได้ละหนึ่ง buff อ่ะ
เคลียร์กลางเข้าฝั่งพี่มิ
อ่าโอเคเพื่อน
โอเคได้ได้โอ
กโอเค
โอเคลุย
เค กิจไหวใช่ไหมกิจตามฟังทันใช่ไหม
อ่ะ
ทันพี่เคลียร์กลางแล้วเข้าฝั่งพี่มิกไงง่ายจะตายของผม
ทันนะมีมีใครไม่ทันไหม
โอ้
อะ
พี่ดู buff พี่ดู buff แล้วรอเวท
ดูมึงอยากโชว์ต่ำเลยไอ้มิก
อ่า โอเคผมจะดูพี่
โอเคมา
ไอ้ถามไม่ใช่ไงเอ้าไอ้เกมมันยังไม่เริ่มก็ต้องถามว่ามันฟังทัน
โอ้ยตัวต้องแบบ
เออมึงรีเขาเรียกว่า
กันไหม
recheck เพื่อน recheck
เออเนี่ยตามเวท
อืมโอเคได้โอเค
เพื่อน recheck
กูเช็ค buff
ไอไอโอมึงไปไป
ไปไปเลสไปเลสอ่า
พี่เคอ่ะ
ฟังอีก
ไปเลส
ไอเมมเมมเข้าบูเมมเข้าบู
ไปเลสพี่พี่พี่เชเดินซ้ายพี่เช
แบบมึงไปกูให้น้องกิจตรงกลาง
เจสันเดินซ้ายเจสัน
กลัวเดินถูก
ไอเมมมึงเข้าไปเทียบแรมอ่ะไปส่องๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องกิจดูหน้ากล้องอ่ะ
เอ อเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวกูช่วยนักกิจฟันทีหนึ่งมึงเข้าบูมันไอ้มิกมึงอย่าตัดทีมนะไอ้เหี้ย
ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันตีบ้าโอ้โหมันรีบ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันรู้แผนมึงหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย แม่โคตรเท่
ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วไป
เฮ้ยได้ได้ได้
ได้เอาดิโอ้โห
ได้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 
ได้ได้ได้เชื่อโค้ชเชื่อโค้ช
ตายตายตายเฮ้ยฟอร์เรนวิวหนึ่งเองใส่ได้
โอ้ตายเพราะมึงไง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเลย
มิกเล่นได้พี่มิกเล่นได้พี่มิกเล่นได้พี่มิกเล่นได้
ตีคนพี่ตีคนตีคน
ตัวผมโคตรเก่งพี่
พี่เจขอนะ
เป็นไง
ตายตายคำสาปร้าย
เฮ้ย เอ้าอืมกูก็จะตันให้ก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยดูดิสองบัฟอ่ะสองบัฟแบบไม่ต้องเล่นอ่ะ
จริงจริงจริง
โหแผนนี้ดีว่ะเชี่ยกูไปใช้ในแรงค์ดีกว่า
จริงเวอร์จัดเลยแผนนี้
พี่ผมมาพี่ผมมา
ได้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 พี่ไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
รับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจพี่เจมาช่วยน้อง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 กิจ
ล่า
เอ้ย
ฟาร์มบู
โอเคช่วยน้องกิจฟาร์มบู
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราให้น้องให้น้องกิจเดินไป
อุ้ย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 
เล่นสบาย
เอ้ยกินโดนล้ำ
มา
อุ้ยไอ้ที่ยอนไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอะไรของมึงอ่ะ
เฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกินโดนล้ำ
ตายตายตาย
เฮ้ยทำไมน้องเอาไป
ตายตายแล้วพี่ตายแล้ว
ไม่ทำอะไร พี่เจฟาร์มบูเลย
เอ้าไม่ช่วยละให้กูเปล่าแล้ว
ผมต้องบูเหรอพี่
ไม่ได้ให้ให้ทำกิจเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์กลางรอเอ้ายูได้เฉย
อะไร
โทษโทษน้อง ไอ้เหี้ยพอดีดาบกูแม่งแรงไปหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยมึงทำอะไรไอ้เหี้ยตาราง
กูไม่ใช่แล้วแปลกๆไอ้สัตว์เมื่อกี้
เอ้
เอาเพื่อนเออเอาไงต่อไงต่อ
ยได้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 พี่เจเคลียร์เลย
ไอ้มันไม่มีมันไม่มีนี่มันไม่มีนี่
มาดิเอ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 าดิ
ได้เลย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  พี่เจแทงหน่อยดิ
สวยงามเพื่อน
แบบเกมอีก
เฮีย โอ้โหแรกก็ได้เฮียโอ้โห
ไวอ่ะ รอมาดิกู
โอ้
แผนนี้แม่งโคตรสุดอะ
ได้ได้ครับพี่มาแล้วคำสั่งกูมาแล้ว
โห หกศูนย์เลยเหรอ
แผนนี้แม่งโคตรสุดอะกูบอกเลยจริงๆ
แผนนี้แม่งเวอร์จริง
แต่ก็ ก็เล่นด้วยพอพอด้วยใช่ปะ
เออ เวทบูเวทต่อไหมเวทต่อไหมเวทต่อไหมนั่นแน่ชมหน่อยไม่ได้เลยชมหน่อยไม่ได้เลยรับหมดเลยนะรับหมดเลยชมนิดหน่อยเอ้ยไปกู
ต่อไปต่อไอ้มิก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 
ไอ้เหี้ย
ช่วยรีมิก
มากูมา
หนาวอะ
ช่วยรีมิกด้วย เฮ้ยพอเลเวลสามพี่
มันเบอร์สามเบอร์สามแรมแรม
ตาย
กูจะความ
เบอร์สาม
บูบูเพื่อนบูบู
เลยมันขึ้น
ไอ้เจนี่ก็เวลสาม
ไปเลยไทยย้อนต่อไป
เลยมันขึ้นเลยมันขึ้น
เลสเลสพี่เลสเลสไปเลสต่อไปเลสต่อ
เลยไปเลย พี่เจเข้าเลสแล้วไทยย้อนต่อ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเพื่อนโอเคโอเคว่าไปว่าไป
มีกูนี้
เนี่ยแล้วก็จ่อป้อมบนแม่งอ่ะ เดี๋ยวกูคุมดาวไว้ให้
มึงคุมดาร์ก ล่างใช่ไหมมึงจะคุมด้านล่าง
เออเดี๋ยวกูลงไปล่าง
เฮ้ยย้อนย้อนเนสเนส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้อะไรเอาพี่เชโดด
โอ้
เอ้า
แล้วเนส
ไอ้มึงฆ่าเลยมึงฆ่าเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันอ่ะ
โอเคโอเค
กูช่วยนักกิจก่อนค่ะ
ชิปหายแล้วพี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
ตายไปวะนะ
ช่วยนักกิจก่อนมึงได้ได้สองคนอ่ะ น้องน้องกิจฟาร์มบูไปเลยนะน้อง
ป้อมป้อม
ได้
เนสทำอะไรต่อเนส
ไม่เดี๋ยวกูรอเบรกมันเรื่อยๆคุมคุมเลนไปเรื่อยๆไม่มึงรอไดบนอ่ะไอไอโอ
คุยกันคุยกัน
โอเคโอเคเออเออ
เดี๋ยวเล่นการเล่นเล่นบนต่อเรื่อยๆเลย
ได้ได้ได้
ย้อนอ่ะยังไงย้อนมาแม่งตายอยู่แล้วแบบคือแม่ง
โอเค
อันนี้เอาล่างไหมเนส
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูคุมไว้ก่อน
เฮ้ยมึงอย่าเสนอมึงแค่ฟังไอ้เหี้ยมึงอย่าเสนอเว้ย
เดี๋ยวขอโทษทีเดี๋ยว
ฟอร์เรนขึ้นบนเลย
ฟังอย่างเดียวพอ
เฮ้ยได้พี่มิก เฮ้ยอีเคียนี่มาไงอะ ฟอร์เรนมา
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยพี่เชมา
โดนแปะวะ ไหวจริงโคตรถึง
เล่นบนชิวๆเลยน้องคือมันยังไงยอนแม่ง
นี่มันโหลก
แจกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพี่เอาออฟเทคให้
วิถามไม่ทัน
แบบ
เฮ้ย
แอคเพื่อนกูเหรออุ้ยโอ้โห
ตัดเว็บตัดเว็บตัดเว็บ
มันแอคจัดเลยว่ะ
เหี้ย โดนนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
พี่พี่เจเลสพี่เจ
ย้อนย้อนย้อน
อืมเราเข้าเล่นมาต่อ
ย้อนไม่ได้เข้าเลนกูบอกเลย
เอากูอีกแล้วนะมึงนะ
ไอเนสทางต่อเริ่มยืนเฉยกันแล้วเนส
อะไรวะเพื่อน
ให้ทำอะไรต่อ
เล่นบนต่อเลยไอ้มิกไอ้เมย์เมย์มึง
เอาข้าว
นี่เอาดิเอาดิ
ไอ้ได้ดิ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 
กูมากันเป็นแก๊ง
รอได้ มึงได้ย้อนไปอ่ะยังไงย้อนมันก็ไม่
เออดับโอเคเพื่อนโอเคโอเค
ไอ้อย่างงี้
เย
โอ้เค
ง่ายอย่างงี้ง่ายแล้ว
ผ่อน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 หน่อย
กลางนะคลิปกลางนะเพื่อน
เดี๋ยวกูตัดบัมเรื่อยๆเนี่ยไอ้เล่นไม่ได้
มิกมามิกมา
ย้อนอยู่ไหนเนี่ย
อีบน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ถือป้อมสอง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืมเล่นบนต่อได้เลยนะน้อง
โอเคครับเพื่อน
เล่นบนแล้วค่อยมันถมกลางเอ้ยจริงๆเดี๋ยวทำบนเสร็จจะมาถมกลางหน่อยดิเล่นกลางค่าเลยนะ
ครับโอเคครับ ฟังนะโอเคโอเคทำบนเสร็จเอา
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้
เอาเอาเอาถึงแตกไหมเอาถึงแตกไหม
ใช่ใช่ ทำบนแล้วเดี๋ยวถมกลางหน่อย
มึงดูมันกูเปิดแมปได้ไหมเดี๋ยวกู
มาหน่อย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 ดิพี่เจ
เฮ้ยโถไม่มีใครมาโถมเลยเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยฟังกันสิ
เวฟนี้เลยเหรอขอโทษครับ
มันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิกตัวเลนอ่ะ
เจบังหน่อย
เฮ้ย
มาล่ามาเพื่อน
อืมทำบนไหนมิก
เออมันมีลิงกับยอนนะ
ยอนอ่ะยอนอ่ะมิกมิกยอน
เมื่อกี้ไม่ฟังโค้ชนะ
โซโล่ไปพี่มิก
มันอยู่กับลิงอะดิมันทำอะไรเนี่ยมันพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เลย
เหรอ
ฟาร์มไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
ไม่ฟัง
เน็ตครับเน็ตครับบูขึ้นครับทำยังไงของมันอ่ะ
ไปมึงเอาเลยมึงเอาเลยมันตายสองอ่ะเดี๋ยวกูเอามังกรให้
โอเคครับโอเคโอเคครับโอเค
ฟังดิ
เนี่ยแล้วก็เร่งทางเร่งล่างไปเลยเพื่อนเร่งกลางเร่งล่างไปเลย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
กูโซโล่มังกรให้
นี่ผมตีป้อมนะ
ป้อมป้อมป้อม
เอาบูมันต่อด้วย
พี่จอไอ้ฟอร์เรนไม่ตายวะ
ตายตายฟอเรนตายฟอเรนตาย
เกมไหลอ่ะเกมไหลอ่ะเพื่อน
เฮียเฟิร์สวันเอาจริง
เอาจริงอย่างเงี้ยแหละเพื่อนกูอะเพื่อนกูอย่างเงี้ยแหละถ้าเอา
ของจริง
เฮียนี่แค่เล่นตามไม่เนี่ยยังไม่ได้ใช้สมองเลย
จริงอะ เออกูยังไม่ได้ใช้สมองสักนิดนึงเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวนี้มึงเก่งขึ้นแบบหลายขั้นเลยนี่หว่าเนส
เฮ้ยตายเลยนั่นน่ะ
เหี้ยจบได้เลยนะเนี่ย
เออเกมไวเกมไว
แต่ไม่ทำให้ไม่ทันเลยนะ
เออจะไป
ปั๊มดาวนะสุดปั๊มดาวนะเอ่ออ่า record กันไว้หรือเปล่าแล้วก็ลองไปเล่นกันดู
สุดลำดาว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลองไปเล่นกันดูนะครับสูตรนี้
แต่ว่า
เนี่ยทำไงต่ออันนี้ทำไงต่อจบเลยไหม
จบแม่งเลยเรานำเยอะอะมีบัมมังกรอ่ะ
จัดไปจัดไป
โอเค
เออจะไปดิ
เราทำเยอะ
โอเค
มีแบบมังกรไม่เกี่ยวกับตี
โอเค
ป้อมมา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันไฟโหดไง
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะกลับไป
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมึงต้องไหวไอ้นี่
เฮ้ยฟังฟัง
มึงต้องไหวมึงต้องไหว
เอาคองเนี่ยเอาคองแล้วเร่งล่างเนี่ยจบแล้ว
ฟัง อย่าอย่าเสนออย่าเสนอ
โอเคโอเคโอเค
ทางด่วน
เล่นตามพออย่าเสนอ
ต้องไหวเว้ย ต้องบุกไหว
ต้องไวต้องไว
ถ้าใครจะพูดยกมือนะรอบหน้า
มุบไวมุบไว
<laughs>
เอาของเอาของ
เดี๋ยวผมไปพี่เจผมไปเอาของเอาของแล้วเล่นม่วงเนี่ยเล่นตัวม่วงตัวเล็กเนี่ยจริงๆเกมมันต้องจบก่อนบัฟคองสองตัวสองเลย
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พลาดไปนิดนึงเนาะ
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่ใช่หมายหมายถึงนอนตอนนี้แพทอะว่ามันต้องจบก่อนบัฟคองตัวสอง
โอ้ยไปพูดถึงแพทแล้ว
พอบัฟคองตัวสุดท้ายแม่งจริงมันกันได้อยู่นะเว้ยถ้าเล่นเซียนๆหน่อยอะ
จด เพิ่ม
เออว่ะแล้วอย่างงี้ต้องทำไงเพื่อนมันกันได้ไหมอย่างเงี้ย
อันนี้มันกันไม่ได้แล้ว
อันนี้มันกันได้ไหม
จริงๆคองตัวเนี้ย
มึงสงสัยเฮียเยอะแยะวะสัตว์ทำตามอย่างเดียว
ไม่ก็อยากรู้อยากได้ข้อมูลไงขอได้ไหมล่ะ
จะตายเลยปะล่ะ
ได้
สงสัยเยอะ
อันนี้ทำไงต่อเพื่อนตีป้อม
นวดนวดนวดเพื่อนนวดนวดแม่งอะ
นวดนะนวดเน้นนวดนะเน้นนวดนะอันนี้เน้นนวด
เอาเอาตาย
เออโอเค
เอาน่าจะโดนพิษกัดตายแล้วล่ะ
เน้นนวดเน้นนวด เอาจริงแล้วบอกนะเพื่อน
ตายไหม
ที่ไม่ตายวะ
เว็บสองครับเว็บสองเว็บสอง
พี่เจพี่เจโดดโดดเข้ามาหน่อยพี่เจ
โดดเลยโดดเลยพี่เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเสียช้าอยู่แล้วเนี่ยช้าตีเนี่ย
สวยพี่สวยเอาไอ้เหี้ยยอนตาย มันไม่กลับบ้านเหรอ
เอาจริงเอาจริงอันนี้เอาจริงอันนี้เอาจริงเนสสั่งเอาจริงแล้วเนสสั่งเอาจริงแล้ว
บ้านบ้านบ้าน
ตีคนก่อนไหมเพื่อนเอ้ยตีบ้านตีบ้านฟังฟังฟัง
เออ เอาเอา
ฟังโค้ชฟังโค้ช
ฟัง ตีบ้านคนบอกตีบ้าน
มาบ้านใช่ไหม
ไม่มีกีบแล้วเพื่อน
ไม่มีคีปไม่มีคีป
อืม
มีม่วงตัวหน้า
อืมหิวเลขห้าด้วย
ก็แต่มีน้องมีน้องกีบแม่งอยู่ได้เรื่อยเลยว่ะชิวจัด
เอาไม่ชมกูบ้างอะ
เออ
เอ้ยสวยเพื่อน
<laughs>
โอ้ตายว่ะ
ไอพี่แจ๊สนี่ตายไม่พักเลยนะเนี่ย ฟองมา
ม่วงสองตัว
โอ้ยเอาไอ้เนสโอ้ตายอย่างงี้ทำไงอะแพ้ปะเนี่ย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่มิกเราต้องจบบ้านแล้วพี่ แล้วพี่ไม่ตีอ่ะพี่มิก โอเค
มันตั้งใจ
สวย ตบมือให้ตบมือให้ตัวเองกันหน่อยตบมือให้ตัวเองกันหน่อยเกมนี้เล่นดีกันมากเลย
อันนี้เดี๋ยวเรา
เอาแต่ตอนนี้อันนี้อันนี้อันนี้มันมีพลาดอยู่นิดนึงถูกไหมเดี๋ยวเข้าไปนั่งดูเนาะ
เดี๋ยวไปดู replay กัน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวไปดู replay เดี๋ยวไปดู replay กัน
ค่อยไปเขา
อันนี้เอางี้
อะไรวะเนี่ย
มึงออกจากบุรีรัมย์แล้วมารวมทีมกับพวกเราไหม
เออมึงเลยไงแบบมึงรู้ว่า robot สี่ตัว
แดกแกบเลยนะตอนเนี้ย
มันจะกินยังไงเราแชมป์เพอเผือสี่ห้าปีติดเนี่ย
มึงมองภาพดิมึงเห็นว่ามันนี่เป็นปึกๆอ่ะ
ใครมันจะชนะเราวะเกมนี้นี่ฝั่งนู้นตึงๆทั้งนั้นนะดูชื่อดิ
พวกนี้ซ้อมทีมด้วยนะ
<laughs>
เออเซตนี้ซ้อมเซตนี้ซ้อมกูเจอบ่อย